ผมจะพูดถึงข้อดีก่อนนะครับ คุณจะได้ทรัพย์มือ 2 ราคาที่ดี ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะซื้อคอนโด 2 ล้านบาท ใจกลางห้วยขวาง ถ้าคุณซื้อคอนโดมือ 2 ในราคา 2 ล้านบาท อาจจะได้พื้นที่ถึง 50 ตารางเมตร แต่เป็นคอนโดเก่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะครับเอาเงิน 2 ล้านบาทไปซื้อไซส์50 ตารางเมตรเนี่ย ผมบอกเลยว่าโซนห้วยขวางคุณซื้อไม่ได้แน่นอน อาจจะเป็น 4-5 ล้านเป็นต้น อีกอย่างนะครับก็คือว่าเป็นเรื่องของการลงทุน คุณอาจจะได้ราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดทั่วไปในการซื้อมือ 2 คุณอาจจะเอาคอนโดที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยครับไปปล่อยเช่า แต่การปล่อยเช่าคุณน่ะจะได้ราคาค่าเช่าเท่ากับโครงการมือหนึ่งในราคาที่ต่างกันถึง 2 ล้านบาทเป็นต้น ส่วนข้อเสียนะครับสำหรับการซื้อทรัพย์เก่า คุณอาจจะได้ทรัพย์มาในสภาพที่ต้องทำเยอะ หรือว่ารีโนเวทเยอะ หมายความว่าถ้าวันนี้คุณได้ทรัพย์มาในสภาพที่มันเก่าอะครับคุณต้องตกแต่งค่อนข้างเยอะถึงจะสามารถปล่อยเช่าได้ อันนี้คือข้อเสียของการได้ทรัพย์มือ 2 หรือทรัพย์เก่า แล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้าย วันนี้ถ้าคุณซื้อทรัพย์มาเพื่อรีโนเวทแล้วก็ขายลูกค้าที่มาซื้อคุณนะครับการกู้สินเชื่อครับจะปล่อยยากหรือปล่อยแค่ 90% ของราคาประเมินธนาคารทำให้ลูกค้าที่มาซื้อทรัพย์มือสองของคุณ กู้ธนาคารต้องมีเงินเติมส่วนต่างในการซื้อทรัพย์ของคุณนะครับสิ่งนี้แหละครับคือข้อเสียของการซื้อทรัพย์มือสองถ้าคุณมีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ The Estate 365